กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel นะครับวันนี้อยู่กันเหมือนเดิมครับปั๊บอุ่นหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการนะครับเราอยู่กันที่บริเวณลาซาลแปดสิบเจ็ดติดรถไฟฟ้าแบริ่งนะครับใครมาไม่ถูกเบอร์โทรตรงนี้ได้เลยครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันนะครับเมมไว้ขึ้นไลน์ขอโรขอรูปรถสวยๆด้านหลังอย่างนี้ดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูตัวเป็นๆอยากดูภาพเคลื่อนไหวนะครับติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับบอกเลยนะครับสิ่งที่ผมพามาดูคือ Vios ตัวท็อปปี สิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมป้ายแดงขายอยู่ หกแสน นะครับ หกแสน กว่าด้วยไม่ใช่ หกแสน ถ้วนๆแน่นอนครับวันนี้ผมเอามาขายคุณผู้ชมนะครับโดยราคาครั้งแรกที่ตั้งไว้เนี่ยครับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่ไม่ครับวันนี้เราตัดไปเลยเศรษฐกิจอย่างนี้เราช่วยคุณผู้ชมอย่างเต็มที่ครับอย่างที่บอกนะป้ายแดงขายอยู่ หกแสน ประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะอันนี้ครับปี สิบเจ็ด รถใช้งานมา สาม ปี Vios ตัวท็อปตัว G ครับขายไปเลยคุณผู้ชมเอาราคาไปเลย สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับแต่ถ้าเกิดมาจากในช่องทาง YouTube นะครับเอาไปเลยวางจองพันหนึ่งผมลดให้หมื่นหนึ่งวาง สามพัน ลดให้ สามหมื่น นะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พัน คุณพี่โทรมาได้ตลอดนะครับรถเจ้าของมือเดียวนะครับรถเจ้าของใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่ารถมือเดียวเนี่ยสภาพเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกครับไฟหน้าไฟหน้านะไฟเป็นเลนโปรเจคเตอร์เลนรมดำมาให้เรียบร้อยแล้วดีไซน์ดีสไตล์สปอร์ตครับไฟ daytime running light มีให้ ตรงบริเวณกันชนด้านหน้าเป็นสีดำแบบ piano black ครับนี่ครับออปชั่นรถตัวท็อปๆต้องเป็นอย่างนี้ครับดูบริเวณกระจังด้านหน้าเหมือน Camry ไหมล่ะ เหมือน Camry ที่เป็นแพลตฟอร์มแบบ ที เอ็น จี เอ ไหมครับที่หน้าเหมือน Lexus หน้าตาคล้ายกันมากเลยครับคล้ายกันกับ Altis ที่อยู่บนโชว์รูมนะทุกวันนี้ครับ ผิวพรรณรถโอเคนะก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยครับแต่ดูที่เห็นเลยรถไม่ได้ตากแดด อันนี้แผงจิ้งหรีดดำๆสวยๆครับในคลิปผมจะพยายามอยากให้เห็นคุณภาพของตัวรถนะครับอยากให้เห็นอย่างแรกเลย body คือ body เนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้มีเงินยังไงก็ทำมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถ second hand ครับ body ต้องสวยครับดูบริเวณช่องไฟครับ ตรงเป็นสันไม่บุดไม่เบี้ยว ไฟเลี้ยวเข้ากระจกมองข้างมีช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีอันนี้ผมชอบเดี๋ยวไปดูภายในส่วนหนึ่งกันก่อนแล้วกันนะ เบาะยังไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวค่อยไปดูภายในอันนี้ให้ดูหัวน็อตให้ดูบริเวณซอกครับ น็อตนี่ครบไม่ได้นะ
ทำไมครับ
เหลี่ยมจัดเหลือเกิน ไม่โดนแกะไม่โดนไขนะครับน็อตแก้มเดิมๆน็อตประตูเดิมๆนะครับไม่ได้โดนมาแต่อย่างใดเลยนะคุณผู้ชมให้ภาพมันฟ้องกันเลยสครับเพจมีการเลี้ยวควันลอยได้ดีน็อตบริเวณเสาบียังครบไม่ได้เหมือนเดิมเหลี่ยมจัดเหมือนกัน อ่ะอันนี้ด้านท้ายให้ดูกันด้วยให้ดูทั้งคันเลยครับคือผมอยากให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมอยากให้เห็นว่าอยากให้เห็นก่อนที่จะเข้ามาอยากประหยัดเวลาให้คุณผู้ชมจริงๆครับเนี่ยมันยังสวยๆน็อตคมๆเหลี่ยมจัดๆครบไม่ได้อย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บมาดู body ทางด้านท้ายกันดีกว่าคุณผู้ชม body ด้านท้ายนะอันนี้ให้เห็น ความเงาของแลกเกอร์ความฉ่ำของแลกเกอร์ฟิล์มสวยๆอยู่ครับ ฟิล์มสวยๆอยู่เสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบสั้นแล้วที่ผมขออนุญาตเปิดฝาด้านท้ายรถให้ดูนะ ดูฝากระโปรงท้ายหน่อย ยางอะไหล่มี ยางอะไหล่มีให้อุปกรณ์มีให้คันนี้เป็นติดตั้งเชื้อเพลิงสองทางเลือกนะครับคันนี้เป็นเชื้อเพลิงแบบ แอล พี จี ด้วยแล้วก็เป็นแบบเบนซินด้วยนะครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับไม่ต้องกังวลนะครับรถคันไหนไม่เยอะรถคันไหนติดแก๊สผมขายราคาถูกแน่นอนครับสามแปดเจ็ดไม่รวมโปรจองพันลดหมื่นอย่าลืมนะครับเบอร์โทร insert ให้แล้วครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันเดี๋ยวมาดู body รถกันหน่อยครับอันนี้ซิลิโคนนิ่มๆนี่ผมจิ้มให้ดูได้เลยนะครับว่าไม่ได้ผ่านการทำสีน็อตเดิมๆน็อตฝาท้ายเดิมทั้งสองฝั่งนะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ อ่ะ ซ้ายขวาน็อตเดิมน็อตไฟท้ายเดิมครับ ดูได้เลยครับรถสวยๆอย่างนี้ คุณไม่ต้องเสียเงินซื้อถึง หกแสน นะครับย้ำว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อถึง หกแสน ไปเลยอันนี้มีถังโดนัทอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อันไหนติดบอกติดขายความจริงกันคุณผู้ชม เซ็นเซอร์สองจุดด้านท้ายมีมาให้นะครับ โลโก้ตัว G บ่งบอกความเป็นตัวท็อปครับ ออกง่ายทุกอาชีพนะครับใช้เงินออกรถหนึ่งร้อยก็ได้นะครับบัตรประชาชนใบเดียวคุณผู้ชมเอามาได้เลยครับได้รถสภาพสวยๆอย่างนี้ไปใช้เลยผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทได้รถตัวท็อปได้รถปี สิบเจ็ด ครับอันนี้คือ dimension ภายนอกที่ผมพาไปดูแล้วแล้วเดี๋ยวเหลือเราไปชมภายในกันครับว่าภายในรถตัวท็อปเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหน อย่างแรกเลยที่เห็นก็ภายในหุ้มด้วยหนังนะ เป็นหนังมีจอมาให้แล้วมีบริเวณที่ตกแต่งอะครับออกคล้ายๆสีแบบ สีกุหลาบกุหลาบออกประกายทองๆหน่อยนิดนึงครับสีเหมือน iPhone เลยอ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ iPhone ออกเป็นสี rose gold มาอย่างนี้เลยนะครับผมก็คล้ายๆกันเลย ออกมาครับโปรดิวเซอร์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนั่งดูด้านในหน่อยนิดนึง สภาพเบาะโอเคนะครับเบาะไม่ยับปีกไม่ล้มเป็นเบาะหนังสวยๆนะ ขออนุญาตขึ้นไปหน่อยนิดนึง แอร์ตัวท็อปนะคุณผู้ชมตัวท็อปนี่ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ออโต้เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วเรียบร้อย เปิดไฟหน่อยนิดนึง ดูกล้องหน่อยกล้องหลังมีให้ อ่ะนี่คือรถออปชั่นตัวท็อปครับมันจะมาส่วนมากจะมาพร้อมพวกหน้าจอ ดี วี ดี แล้วก็กล้องหลังมาให้อย่างนี้กรอบพวกนี้เป็นสีดำเป็นแบบ piano black นะคุณผู้ชมอันนี้ชอบมากให้ดีไซน์ในเรื่องของความสวยงามได้ดีเลยแหละ เดี๋ยวผมเบาเบา เบานี่หน่อย อ่ะเบาเบาพัดลมหน่อย โอเค พวงมาลัยโอเคนะครับเป็นพวงมาลัยหนังแต่ว่าให้อารมณ์ดีไซน์ความสปอร์ตได้ค่อนข้างดีครับสังเกตนี่มันจะคล้ายๆทรง D shape นะในพวกรถสปอร์ตทั่วไปแต่ก็ยังไม่ถึงว่าเป็นตัวดีมากเท่าไหร่ แต่ก็จับโอเคดีมากครับผมชอบพวงมาลัยพวงมาลัยตัว G อันนี้โอเคมากหุ้มหนังทำมาได้สปอร์ตดีมากๆเป็นหุ้มหนังมี multifunction พวงมาลัยมาให้ครับดูบริเวณคอนโซลดูบริเวณต่างๆนะครับ อันนี้โอเคนะสำหรับรถใช้งานมาสามปีราคาหายไปประมาณ สามแสน นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลไม่แตกไม่ร้าวไม่มีคราบเปื้อนอะไรเลยนี่พวกนี้แซมด้วยสี rose gold หมดเลยครับผมแล้วก็หัวนะน็อตหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่ง ครับเดิมๆครับเหลี่ยมจัดครบไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็บริเวณแผงประตูนะครับดูบริเวณแผงประตูเลยสวยๆเนียนๆเลยครับ รถมือเดียวใช้งานรถมือเดียวไม่ต้องกังวลอะไรเลยคุณผู้ชมดูรถที่นี่มีรับประกันมี warranty ให้หมดนะครับรถดีๆรถสวยๆคุณพาช่างมาดูมาลื้อตะเข็บอะไรพวกนี้ดูได้เลยปักไม่ห่วงเลยนะนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวดูด้านท้ายกันหน่อยนิดนึงพยายามให้เห็นทุกมุมกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านท้ายครับเบาะหนังไม่มีขาดไม่มีด้ายปรินะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณเรียกว่าบริเวณทางอ่าที่นั่งตอนเก๋งด้านท้ายนะ ก็เดี๋ยวส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันครับดูหัวใจหลักของรถยนต์ก็ต้องดูที่เครื่องเป็นหลักครับ เพราะว่ามันใช้ในการขับเคลื่อนหมดทุกอย่างแล้วก็มาดูกันว่ามีริ้วรอยหรือว่าร่องรอยอุบัติเหตุหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ Dual นะครับ Dual วี วี ที ไอ Dual Variable Valve Timing นะครับผมนี่คือวาล์วแปรผันทั้ง ไอ ดี แล้วก็ ไอ เสียนะครับข้อดีเนี่ยคืออัตราการเร่งมาดีขึ้นแน่นอนอากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยมันเข้าไวออกไวครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีทำสีนะ ดูคุณผู้ชม ไม่มีทำสีเดิมๆฝากระโปรงไม่เคยเคลมโครงสร้างหลักที่ Perfectcar เคลมไว้ว่าต้องไม่มีโดนนะถึงโครงสร้างหลักถ้ามี Perfectcar รับซื้อคืนเต็มราคาแน่นอนครับนี่ดูบริเวณโครงสร้างหลักตรงนี้นะดูบริเวณตรงเรียกว่าอ่าตรงคาน นี่ครับรูกลมคมกิฟครับกลมๆน็อตไฟหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะอันนี้ก็ไม่เคยแกะนะครับผมมา คิว ซี หลายๆจุดยังอยู่นะคุณผู้ชมนะ รถเครื่อง พันห้าร้อย ยอดนิยมครับแถมประหยัดมากๆด้วยเกียร์เป็น Sequential Shift ด้วยปรับเป็น Manual Mode ได้เครื่องยนต์เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องที่ Perfect นะครับมีทั้งฟรีค่าแรงและค่าอะไหล่ให้ด้วยนะก็อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าห้องเครื่องว่าให้เห็นเลยไม่โดนถึงโครงสร้างหลักฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยโดนแกะไปทำสีแผงจิ้งหรีดสวยๆไม่มีโดนหนูแทะสียังเป็นดำเงาๆสวยๆอยู่เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นของแถมที่จะได้ถ้าเกิดมาดูรถที่ Perfectcar กันนะครับผม อย่างแรกเลยครับที่คุณผู้ชมจะได้เลยคือได้ตัวรถดีๆอย่างนี้ครับรถบ้านใช้งานมือเดียวจริงๆครับคุณผู้ชมแถมมีพลังงานสองทางเลือกให้คุณผู้ชมเลือกด้วยครับราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะครับผมผมขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทใครบอกยังไม่หนำใจคุณวางเงินจองเลยคุณวาง หนึ่งพัน ผมลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรตรงนี้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับแล้วก็ฟรีจัดโอนให้นะครับย้ำว่าฟรีจัดโอนไม่แอบบวกหัวไม่เอาหมกเม็ดอะไร rate ดอกเบี้ยให้เลยครับใครอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โทรเข้ามาใครอยากได้ สองจุดหกเก้า ตลอด flat rate นะตลอดอายุสัญญาคุณแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับออกง่ายรปภออกได้นะครับรปภออกกันเยอะแม่บ้านออกกันเยอะนะครับเด็กจบใหม่อายุงานน้อยไม่มีเครดิตไม่มีคุณพ่อคุณแม่ร่วมมาครับจัดให้ได้ครับรู้เรื่องครับผลไฟแนนซ์ไวรู้เรื่องภายใน สี่สิบ นาทีสถาบันไฟแนนซ์มีเยอะใครอยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์มีส่งเซ็นให้มีส่งรถทั่วประเทศให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมนะก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแชร์ไปเลยครับกด subscribe กดกระดิ่งกันไปเลยครับใครดูคลิปของท่านแล้วมาซื้อรถผมมีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็ขออนุญาตฝากกันไว้ด้วยกับเจ้า Vios ปี สิบเจ็ด คันนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเจอกับรถรุ่นไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ